ลลยพี่น้องลลยนี่แล้วกูชิด้ขะนะอู้ยังยงก่อนคอยูนอู้ยลยลินี่พี่น้องบ้างนี่ โอ้เออทำปตัวเป็นเทเลยนี่ผู้เบิ่งนี้พี่น้องเบิ่งนี่ผู้มันเห h ียวเปียกมัดเลยนี่ผู้ไายพี่น้องเบิ่งนีลายลีกางคืนนี่นี่แทวนี่ผูุตายเ้ยนี่เป็นแทวเลยพี่น้องเบิ่งนีผ้กางคืนลา่พี่น้องได้ไหมแล้วพี่จาาไหมแล้วพีจ้านี่บอกโอ นี่พี่น้องเบิ่งนี่จักจั่นนี่พี่น้องนี่จักจั่นหมุดได้น้องพี่น้องนี่เนาะสีขาวๆนี่บ่แม่นอันอื่นเด้อพี่น้องจักจั่นเด้อนี่นี่พี่น้องนี่นี่ตัวดำตัวขาวโอ้มานมาดมื้อนี่พี่น้องนี่บัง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 ขี้ดินนี่เปียกหมดเลยนี่นี่เห็นบ่นี่มันเหี่ยวเนาะเหี่ยวจักจั่นเนาะนี่เนาะใบไม้นี่เปียกหมดเลยนี่โอ้เหีเยอะเลยโอ้เปียกหมดเลยจะบินก็เสียกุ๋ยนี่พี่น้องนี่ เออไลายล่ไเอาไอสิคุณด่ายไอชิโกนด่าเออกระจับมันแหละเทียนแล้อุ่นคู่แห่งคมชื่นหมดทั้งเอามึงขี้คอกูนี่พี่น้องเบิึงนี่นี่พี่น้องนี่ดึงป่โอมันลงไอโกนเลยโอ้โหพ่นบ่พ่นบ่ลายพี่น้องลายนี่แล้วก็คิดถ่ายรึยังโอ โอ้ตาบอดหมดเลยตกหมดเลยเรียกกมเอาหรอกโอ้ใส oh. ่ค uh ุ spiritual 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 Look, uh ้มโอ้น like oh, oh, ี like, ่เต็มอยู่นี่พี่น้องมันตกอย่าไปตีงมันตกเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่พี่น้องนี่บไดปตตกิรอััันนนะมวเลยนี่พี่น้องหมดแดงนี่หมดแดงนี่เบิ่งนี่โอ้แนวนี่น้องมดแดงน้องมันนอนน้องพี่น้องเนาะนี่โอ้บาดพุ้มตกไปอยู่นี่นี่พี่น้องหมดแดงเดินเดิเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทางมดแดงเนาะตีนกูมาเข้าอยู่ตีนกูเหยียบมันตายอย่างงี้เลยเนี่ยโอ้แต่รายนี่เก็บเอาเนี่ยนี่ก็ได้นี่เก็บเอานี่อยู่ดิบนี่ก็ร้ายนี่ยเน่าเน่าจะคนตายจ้ะมึงมึงว่าเก็บคนตายเด้อ นนพี่น้องโอ้ตกแถวี่ดินกรายนี่พี่น้องเลยนี่พี่น้องเจ็บยวรออ่ี่ ดียวครับุกนนดีเอพตกที่พอตกต้นะาวยเฟลา่า้ลเลยนโอ้เต็มอยู่นี่นี่พี่น้องนี่อายะอยู่นี่ตากุามันก มึงทำอะไรอยู่จังเนี่ยไอ้โอ้ยโอ้โอ้ตกเต็มอยู่เนี่ยตกในี้ดอกเลยนี่ยเอ๊ะเนี่พี่น้องเนี่ยมันเน่าเนาะเน่าตัวมันตายเฮะข้าข้ากินเนี่ยข้าข้าออเด็กตัวนึงอ่ะโอ้ยเต็มเลยวะ เสียงมัน huh. ก็ม้วนอยู่น้องพี่น้องเนาะเสียงมันก็ครับอยู่นี่นี่พี่น้องนี่มันนั่นี่ละเพรางั้นมันนะจักั่นกูเหล่าได้ทั้งอีก่ะฮะแม่ไงมันก็ดับอยู่ที่บ้านเดี๋ยวบั็อกเสริมมักแค่นั้นนี่ แถวต่้มยังลายพี่น้องบม่จำเป็นต้องสูงดอกต่้มๆก็ได้บุ้งขึ้น มาให้กูขึ้นก็ได้โอ้โอ้ยินยยตนมาโอ้ตกลายตกลายตกลายพี่น้องตกลาย

บ๊ะบายเตียนชิคเกิลก่อนอะไรเนาะอ้าวโอ้ยไล่เท้าข้นมั่วเต็มอยู่เนี่ยเนี่ยมันเห็นได้ข้นดำคิดว่าต้นไม้ขุ่นค่ะขุ่นดำเต็มเท้าไปเลยโอ้ยแน่นอนเลยขุ่นไปเลยนี่น้องอาส์ตัวนี้ โอ้ยหลายเลยพวกนี่นี่อยู่หัวจังนี่เต็มอยู่นี่นี่พี่น้องนี่มีแต่มันมดเลยนี่เนาะมีแต่จัก็จันมดเลยนี่พี่น้องเลยนี่โอ้ลยหลายๆพี่น้องหลายนี่นี่พี่น้องนี่นี่ มีแต่จักจั่นแหละพี่น้องเอ,อ้ยนี่บอตองหาสูงหนกตัต้มๆนี่ก็ได้พี่น้องแต่ว่าตั้มสมนี้ก็ตกเก็บอยู่ได้พี่น้องนี่น้รมันนี่นี่กระสูงอ่ะมันเป็นไร bao nó mèn đầm đầm đi ra đi để lại với nó kẹp lại đi sẵn nhiều này Ôi dù bon tin cái nhăng nhiều việc mất tiền rồi uh, lại đi với nó ơi phun theo bò hạt ăn mất lấy này là phải

โอ้โหโอ้โหฟูฟูมาในคนเลยโอ้โหโอ้โหตัวเอาไปหมดเลยเศรด้ียี่ตัวหนึ่งเหมือนนี่นะนี่ นี่ยเนี่นี่อ้าวหายเเสียมันวินหมนดแล้วเด้อโอ้โไปอยู่บงนี่หมดแล้วน,นี่โอ้ไเ่เอาอันนี้น้องพี่น,อนอ้องเนาะผลงานของบาสิเทียนมื่อนี้เนาะนี่โอ้นี่พี่นอ้อง นี่พี่น้องคนงานของไอซิเทียนมือนี้เนาะนี่ไลยพี่น้องนี่ไลยเต็มกุ๊ตุ๊กนาะพี่น้องกุ๊ตุกใหญ่เนาะนี่อ้าจะได้ก็พักกดไลค์กดแชร์นะเด้อกดติดตามเพื่อเป็นกลังใจเนาะให้ไอซิเทียนพดัดแดกอ่าจะมีคลิปดีๆเนาะคลิปงามๆต่อไปกับศิาพาพี่น้องมาฮับส้มต่อเนาะเอาคลิปนี้ไปจบเท่านี้ละอา